เรามีตำแหน่งแค่รปภหน้าตามอสอ ใครหนอจะมาสนใจ อาชีพต้อยต่ำเป็นยามคอยรักษาภัย เห็นสาวผ่านมาผ่านไป คิดอะไรก็ได้แค่มอง รู้ตัวดีว่าข้าด้อยเพียงดิน เบี้ยเลี้ยงแทบไม่พอกิน สาวใดจะมาไฟปอง เกิดมาชาตินี้ จะมีไหมหนอคู่ครอง ทุกวันต้องทนมนมอง เฝ้ามองหาใครสักคน เข้าเว้นดึกดื่นอดหลับอดนอน หนุนเก้าอี้แทนหมอน อ่อนเพลียแค่ไหนต้องทน ตบยุงอยู่ยามหนอชีวิตคนจน คิดไปก็ยิ่งสับสน มืดมนเมื่อมองการไกล มีไหมสาวใดที่กำลังเหงา จะขอเป็นยามคอยเฝ้า ซึมเศร้าเมื่อยามเหงาใจ เมื่อยามเจ้านอน พี่นั้นจะรักษาภัย คุ้มครองไม่ห่างสามไว้ อยู่เป็นขวัญใจของรอปภเย่
ผ่านไปหนึ่งผลงานเพลงครับผม
หรือจะเอาอีก